สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะมีแนวทางมาฝากก็ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะอ่าตอนนี้ เก้าแปดแปดเก้า หมดแผงแล้วนะคะ ไม่ต้องหานะ เพราะว่ามันหมดแผงก็อยู่ที่ว่าเจ้าของอ่าแผงอ่ะเขาจะให้ไหมนะอ่าตอนนี้นะคะอ่าทางเจ้านะคะเรียกเก็บนะคะ เรียกเก็บไปแล้วนะคะ เก้าแปดแปดเก้า นะคะ ดังมากและอีกสองตัวนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็ดังเหมือนกันนะคะ เรียกเก็บเรียบร้อยแล้วก็ใครที่ ตามหาอยู่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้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 หาได้เลยนะคะ เพราะว่า ไม่มีนะคะ แต่โชคดีที่จ๋ายังพอได้มาจากเพื่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจ๋านะคะ วันนี้จ๋าจะพามาดูนะคะว่ามีแนวทางไหนนะจ๋าให้แนวทางมาก็อยู่ที่เราชอบ เราเลือกว่าชอบเจ้าไหนนะคะ จะเอาเจ้าไหนไปลุ้นนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าไหนก็จัดได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชุดแรกจ๋าไม่ได้บอกนะคะ ว่าที่ให้มาทั้งหมดอะไปซื้อให้หมดทุกตัวไม่ได้บอกนะคะ รวมถึงนะคะจ๋าอันนี้จ๋าไม่รู้นะว่าจริงหรือปลอมนะคะ เลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ให้มาก็เอามาให้เพื่อนๆนะ อยู่ที่ว่ามันจะจริงหรือปลอมแค่นั้นนะคะ แต่ว่าจ๋าก็ไม่ได้บอกนะว่าจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่นะ อ่ะชุดนี้นะคะทรัพย์พันล้านนะคะ งวดที่แล้วนะคะหนึ่งกุมภาเนี่ยให้ศูนย์มาก็ออกสามศูนย์เจ็ดใช่ไหมงวดนี้นะคะอ่ะให้มานะ สิบหกกุมภาให้หกมานะคะสามตัวนะสองหกห้านะคะสามตัวสองหกห้านะ อันนี้จะเป็นทรัพย์พันล้านนะคะถ้างวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็อยากให้ลุ้นต่อตามต่อ อ่ะต่อมานะคะแอดฟ้าใสนะงวดวันที่สิบหกนะคะกุมภานะคะฟ้าใสนะคะให้มาชุดสามตัวศูนย์ สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า สาม เจ็ดแล้วก็ห้า สี่ เจ็ดส่วนสองชุดนี้นะคะเลขตัวเดียวกันแค่เป็นคู่โต๊ดนะคะอยู่ที่ว่าจะเอาชุดไหนออกมาก่อนสองตัวนะคะสาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะคะนั่นเองเนาะ อ่ะมาตามต่อนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเลขชุดต่อมาจะเป็นนะคะเลขเชือกผูกคอตายนะคะเลขเชือกผูกคอตายนะ วันนี้ให้มานะคะสี่ สอง สี่ เก้า หก สองแล้วก็หก เก้า ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วเลขเชือกผูกคอตายเนี่ยส่วนมากนะคะให้มาหลายงวดต่องวดเหมือนกันนะคะต่องวดหลายงวดเช่นกันนะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะ เออเขาบอกไว้นะคะว่า ถ้าออกผมให้ดีดหามจริงหรือเปล่าจะไปดีดใครก็ไม่รู้นะ เชฟต้นนะคะมาชิตะนะฝากนะคะฝากเลขชุดนี้นะคะ สามแปดสามกับแปดสามนะบนตรงๆนะคะอันนี้จะเป็นเลขชุดอ่าเชฟต้นนะคะให้มาถ้าไม่ถ้าออกผมให้ดินหำออกจริงๆนะแม่นะคะ รอลุ้นนะอ่าสำหรับชุดนี้นะคะอ่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะคะให้มานะคะ ตั้งใจให้มานะคะสามแปดแปดสามจริงๆนะคะ ต่อมานะคะเลขลับนะรางวัลเลขท้ายสองตัวอันนี้จะเป็นเลขลับนะคะ งวดวันที่สิบหกนี้นะคะให้มาสามเก้ากับเก้าแปดให้มาสองชุดนะสามเก้ากับเก้าแปดแต่ชุดนี้นะคะเก้าแปดแปดเก้าอ่ะบอกเลยนะคะเจ้าสั่งเก็บนะอันนี้ข่าววงในเขาบอกมานะคะข่าววงในบอกมาเจ้าสั่งเก็บแล้วนะลอตเตอรี่ชุดนี้อย่าบอกว่าอย่าว่าจ๋าไม่บอกนะ อ่ะเลขแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะคะเอาเป็นชุดเต็มทั้งหมดนะคะชุดสองตัวนะคะให้มานะ ศูนย์หนึ่ง หกเก้าหกเจ็ดหาได้อยู่ไหมนะคะเลขชุดนี้นะ ยังหาได้อยู่ไหมนะคะศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งก็ ถือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมาแรงนะคะศูนย์หนึ่งเนี่ย เออเพราะว่า โอ้หลายสำนักนะคะหลายสำนักเก้าแปดแปดเก้า สามห้าห้าสาม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ มาเยอะนะคะมาเยอะมากนะอ่ะชุดต่อมานะคะชุดนี้นะ ทดลองนะคะชนสูตรครั้งแรกนะอันนี้ชุดทดลองนะคะเลขท้ายสามตัวหน้าและสามตัวหลังนะอ่ะชุดนี้นะคะจะถือว่าเป็นเลขของสำหรับให้ลุ้นลอตเตอรี่นะคะก็จะมี สามสองแปด สามสองเก้า สามหกแปด สามหกเก้า สองหกเก้าแล้วก็สองหก สองแปดหกนะหกห้าสี่ส่วนนะคะที่วงไว้นี้นะคะ เน้นได้ก็เน้นนะคะเน้นได้ก็เน้นเนาะ เอาเอาไว้ลุ้นกันนะคะจัดไปนะคะงามๆเลย ก็ ชอบชอบชุดไหนก็จัดไปแบบ พอหอมปากหอมคอดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับนะคะชุดนี้จะเป็น ตรงๆนะคะเทพมรณะนะคะให้มานะก็จะมีแปดสาม หกเก้า แปดสี่ หกสาม หกสี่แต่ตัวเน้นนะคะหกสามกับหกเก้าแต่จ๋าชอบแปดสามนะ งวดนี้ก็ชอบแปดสาม ชุดนี้นะคะจะเป็นอ่าชุด ใบเหลืองนะคะใบเหลืองนะ ชุดคู่โต๊ดบนนะคะชุดใบเหลืองนะเก้าสองกับเก้าสามอ่าสำหรับชุดนี้จ๋าชอบนะคะเก้าสามนะ คู่โต๊ดบนนะคะชุดใบเหลืองนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเอาหนีไวอีกแล้วนะคะ เราก็เอาเอาให้ดูนิดนึงก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะด่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าบ่อยนะคะ อ่ะเลขประมูลนะคะเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์ที่จ๋าบอกไว้ตอนแรกใช่ไหมว่าเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยปลอมไม่ปลอมจ๋าไม่รู้นะคะแต่ว่าเห็นเขาลงข้อมูลให้จ๋าก็เอามาฝากนะคะดังนั้นนะคะอ่าบางท่านนะคะที่จ๋าลงข้อมูลให้โอ๊ย ปลอมอย่างนั้นอย่างนี้อ่าอันนี้จ๋าขอแจ้งไว้เลยนะคะว่า จ๋าไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ว่าเห็นข้อมูลมาปุ๊บจ๋าก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นั้นนะคะแค่นั้นนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยเน้นๆด้วยอ่าเลขประมูลนะคะเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์นะ หนึ่งสองนะคะเจ๊ฟองเบียร์นะคะเลขประมูลนะงวดวันที่สิบหกเดือนสอง หกสี่นะคะ อ่ะ ถ้าเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ให้มาแล้วเรามาดูเลขประมูลนะคะเลขประมูลนะคะ เลขชนะการประมูลนั่นเองนะคะให้มานะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะชุดฟัน ฟันหนึ่งนะฟันหนึ่ง อ่ะชุดสามตัวนะคะเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดนะคะมาชัวร์ซึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะคะอ่า ที่เป็นเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์จะให้หนึ่งสองใช่ไหมจะให้หนึ่งสองแต่นะคะว่านี้เด่นหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่มีหนึ่งสองแต่มีหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแต่นะคะว่าเลขสายทหารหนึ่งมาแรงนะคะหนึ่งมาแรงดังนั้นนะคะมันจะชนกันกับเลขสายทหารนะสำหรับเลขนี้นะคะแต่เลขสายทหารอะถ้าหนึ่งมานะคะจัดได้เลยนะคะจัดเริ่มตั้งแต่หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์เลยก็ได้นะคะหนึ่งศูนย์ก็ได้นะคะหนึ่งศูนย์นี่แฟนคลับ เอฟ ซี จ๋าจัดมาแล้วสิบใบนะคะแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะแต่เราชอบตัวไหนนะคะก็เอาไปเติมได้แต่ถ้าเลขประมูลนะคะกับเลขสายทหารเลขวิ่งอ่ะส่วนมากเขาจะบอกว่าเป็นเลขที่แบบว่าออกบ่อยนะคะ ดังนั้นนะดังนั้นอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะลอง อุ้ยมันมันทะลุนะคะจ๋าจะลองนะคะจ๋าจะเขียนให้ดูนะคะว่าอ่ามีเลขไหนบ้างนะคะที่งวดเนี้ย เดี๋ยวจ๋าหาใบที่แบบแต่ว่าหมึกหมึกหมึกทะลุอ่ะหมึกทะลุเราก็เลยมองดูยากนะคะอ่ะเอาอย่างนี้นะคะ อ่ะมีตัวไหนบ้างนะคะที่ตอนนี้มันดังแล้วก็ ตัวนี้นะคะสั่งเก็บนะคะสั่งเก็บนะส่วนที่ดังต่อมานะคะสามห้า หนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็แปดสามนะอันนี้ดังนะคะดัง ตัวดังมานะคะหนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์อันนี้ตัวดังนะคะแล้วนะคะยังคงมีที่เขาบอกให้ฟันฟันเน้นๆน่ะฟันเน้นๆจริงๆอ่ะนะคะ หนึ่งสามนะ เนี่ยทั้งหมดเนี้ยนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะถ้าชอบนะคะเอาลองไปเปรียบเทียบกับอ่าสำนักหรือว่าเจ้าไหนที่เพื่อนๆอ่ะชอบดูนะคะลองเอาไปชนกันดูสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านและก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะสวัสดีค่ะ